สวัสดีครับนี้ช่องเสียด ช่องธงพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับเรากำลังจะไป บ้านงานเนาะเรามีงานนะครับ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป หา กาแฟกินก่อนนะครับนะเราจะไปหากาแฟทานก่อน นี่เราก็อยู่เส้น แพร่น่านนะครับแพร่ไปน่านอยู่ที่อำเภอร้องกวาง นะครับเราก็กำลังจะ มืดฝนเนาะกำลังจะไปหากาแฟทานก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปบ้านงานนะพอดีเรามีงาน นะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายงานให้ดูฝนตกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนาะ นี่ครับฝนตกแล้ว เราจะไป ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ที่จังหวัดแพร่นะครับตอนนี้ตกมาหลายวันแล้วเนาะ กลางวันกลางคืนนะเมื่อคืนก็ตกนะครับเนาะเมื่อคืนก็ตกวันนี้ก็ไม่มีแดดเลยนะครับเนาะ วันนี้ไม่มีแดดเลย อันนี้เส้นทางไปจังหวัดน่านนะครับน่านพะเยาเชียงราย นี่เราก็ เดินทางด้วยรถยนต์นะฝนตกนะก็เลยไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศนะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน นะครับ จังหวัดแพร่ อำเภอร้องกวาง เราจะไปหากาแฟทานก่อน นะครับ ตอนนี้ก็เวลา9 โมงจะ10 โมงแล้วนะ10 โมงแล้ว9 โมงจะ10 โมงแล้ว ฝนตกนะวันนี้ไม่รู้เขา งานเนาะเป็นงาน ไม่รู้ฝนตกเขาจะออกยังไงนะครับเวลาไหน ก็ไปดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น แยกล้องเข็มนะครับ ถ้ำผานางคอยพระธาตุกุญแจม่อนแม่ถางนะครับเนาะ ม่อนแม่ถางเนี่ยถ้าไปตอนนี้นะเวลาประมาณใกล้เช้าๆเนาะ อาจจะเป็นแบบว่ามีหมอกนะครับฝนตกแบบนี้อากาศจะดีนะครับ นี่นะครับ นี่จังหวัดแพร่ บ้านน้ำเล่านะเราก็ต้องเข้าบ้านน้ำเล่านี่นะครับเนาะ แต่เราจะไปหากาแฟทานก่อนนะครับ ร้องกวางอำเภอสองพะเยานะ สองพะเยาร้องกวางอันนี้แยกร้องเข็มนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายไปพะเยานะครับ ไปพะเยาไป เชียงใหม่ ไป เชียงรายนะครับได้นะตรงไปก็ไปจังหวัดน่านนะครับนะ เส้น103 101 1134นะครับเนาะตรงไป101นะครับ ฝนมาแล้ว ก่อนที่เราจะไปบ้านงานเราก็ไปหากาแฟทานก่อนเนาะ นะครับไปหากาแฟทานก่อน นี่ครับ ธงพาเที่ยววันนี้อยู่ที่จังหวัดแพร่นะ ที่บ้านอันนี้แยกร้องเข็มนะเขาเขียนไว้มันแยกเข็ม เราจะไปหากาแฟทานก่อนนะ ฝนตก มืดครึ้มมาเลยนะฝนนะครับ ครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะหากาแฟก่อนนะ กาแฟทานก่อน มันจะหากาแฟทานก่อนข้าวก็มีนะแต่ข้าวยังไม่หิวนะ ต้องกินกาแฟก่อน โอ้จอดตรงนี้ได้จอดตรงนี้นะฝนตก เข้าตรงนี้ก็เลย นะครับ นี่ ร้านอาหารก็มีนะ อึ๊บโอเค งั้นก็ลงมาจากรถแล้วนะ นี่ครับ ก่อนจะไปซื้อกาแฟนะ มีอยู่ไหมอยู่นะครับยังอยู่นะสัญลักษณ์ของ อำเภอนะ สัญลักษณ์ของอำเภอร่องกวางนะ นี่สัญลักษณ์ของอำเภอร่องกวางนะนี่นะครับนะ เป็นอย่างนี้นะ นะ เห็นไหมนะนี่ครับ สัญลักษณ์ของอำเภอร่องกวาง นี่ สัญลักษณ์ของอำเภอร่องกวาง ไปต่อ หาอะไร ทานก่อนเนาะก่อนไปบ้านงาน บรรยากาศบนเขาโอ้สวยมากเลยนะ เห็นไหมเพื่อน สวยมากเลยนะ โอ้นะบนเขา เราจะเห็นไหม นี่นะ อันนี้คือมีหมอกเนาะ มีหมอกหรือเมฆฝนก็ไม่รู้นะครับเนาะไม่รู้ละนะ โอเค นู่นนะเมฆฝน นี่เราก็อยู่ที่จังหวัดแพร่เรากำลังจะไป หาอะไรทานกันนะ วันนี้ก็ ขอ จบคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆดีๆธงพาเที่ยวก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ธงพาเที่ยวไปก่อนครับสวัสดีครับ